ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากให้เห็นถึงความสามารถของกล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งทำการใส่เลนส์เสริมยกสูงอยู่ครับตอนนี้นะครับ กล้องตัวนี้เป็นของ Olympus นะครับ เดี๋ยวเราจะส่องดูเนื้อลายวงจรบริเวณนี้กันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาล้างนะครับผม ตอนนี้ลูกค้ากล้องลูกค้าใส่เป็นเลนส์เสริมยกสูงนะครับ ซึ่ง ในการใส่เลนส์เสริมยกสูงก็จะทำให้ภาพกว้าง แบบนี้นะครับทำให้ภาพกว้างแบบนี้ นะครับ ต่อไปดูเรื่องของความชัดครับ อ้าวนี่ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ การซูมเริ่มที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ซูมลึกไปจนถึง สี่เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า สี่สิบ เท่าเลยทีเดียว นะครับนี่ การทำงานโอ้ทำได้สบายๆนะครับทำได้สบายๆดูครับ คมชัดลึกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบบอดี้นะครับ ถ้าประกอบบอดี้นี่ ก็ จะช่วยตัดแสงรบกวนที่มันมากระทบพิซึมได้อีกนะครับ ภาพก็จะคมชัดลึกไปอีกนะครับผม